เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพบคนหลงฝูงหนึ่งอัตรา นี่หลงฝูงเหรอปลาดุกหลงฝูงเหรอ ตายนะ นี่ตายตายเพื่อนนี่ไง นี่มันผ่านมาแค่5 นาทีทำไมสกอร์มันตามขนาดนี้วะฮะเอาแล้วเพื่อนเคลียร์ดูเลนล่างดิโอ้มันได้ป้อมกันแล้วนะ เฮียอะไรเคยพิมพ์มาเนี่ย อะไรยังมีละ ยอมโอ้โหมึงผ่านแป๊บนึงมึงยอมแล้วเหรอ ฮะนี่กูกำลังเล่นแรงอะไรกันทำไมเพื่อนร่วมทีมมันอ่อนแอขนาดนี้วะโอ้โหกูเหอะแป๊บเดียวเล่นป้อมกูเกือบแตก เออกูมันต้องเกิดเหตุการณ์แป้นอีสปอร์ตแน่ๆเลยว่ะดูมันพิมพ์กันแล้วเนี่ย โอ้แย่แล้วเพื่อนอย่านะ เอาแล้วเอาแล้วพิมพ์ไม่หยุดเลยนี่ไงกูว่าแล้วฮายาเตะกูเริ่มแล้ว นี่มัน rank Commander จริงเหรอวะทำไมมันอ่อนแอขนาดนี้ โอ้แย่แล้วมันอย่ามา อย่าเพิ่งพิมพ์มาช่วยกูก่อนเพื่อนช่วยกูด้วยเอออย่า โอ้ดูแม่งพิมพ์กันโคตรเยอะเลยไร้ค่าจับแต่โง่ๆโอ้โหเหมือนมันด่ากูอยู่เลยอะ เอาแล้วเพื่อนร่วมมือร่วมใจกันหน่อย ตายซะเถอะแว่น นี่ไง เอาตาย400รวยเลยโอ้เยี่ยมเลยอะ ปลาดุกมาทำอะไรตรงนี้หลงฝูงเฮ้ยทำไมมันวิ่งไวยังวะ แม่งสปินไปแล้ว โอ้โหอยู่คนเดียวเปลี่ยวๆอย่างนี้ ปลาดุกเอ้ย ปิดวิญญาณเตรียมตัวโดนปิดวิญญาณ อย่านะ เอามันให้ติฆ่ามันเยี่ยมเลย ฮ่ามาคนเดียวโดนงี้เลย เอาเพื่อนเพื่อนเพื่อนๆกลับไปกันป้อมกันเถอะ กลับมาเร็วกลับมาเร็ว นี่วิ่งฝ่ามาเลยกลัวเหี้ยเลย เดี๋ยวกลับมาเพื่อนกลับมาก่อน อะไรวะเนี่ยขนาดเอาตัวไม่ถนัดยังกากกว่า โอ้เชี่ยอะไรเนี่ยมันก็ให้กำลังใจกันหน่อยดิ เวลาปิดวิญญาณแวนแล้วเว้ย ตายตายตายเอาไปแย่ละ ว้า โอ้ตายเลย โอ้ดูมันพิมพ์ตรงจังหวะด้วยขยะอายเขาอะไรวะ กูไม่ค่อยชอบประโยคนี้เท่าไหร่วะ ฮ่าฮ่าเอลันดอร์แยกดันเอาเชียละโอ้เอลันดอร์แย่ละ เอลันดอร์เอลันดอร์ลงแขกแย่ละอ้าวตายโอ้แม่งแต่นี่กูจะชนะไหมวะเอาปลาดุกยังไงเกมนำมาซ่ามึงซ่าโดนนี่ไง ฮ่าฮ่าฮ่าหนีกันปิดวิญญาณเออ ตายนี่ตายทั้งเป็น กลับไปกันกลับไปกันดีกว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮียนี่มาอีกแล้ว เพื่อนเฮล ช่วยกูด้วยเฮ้ยช่วยกูด้วยเพื่อน นี่วับโง่ตรงนี้ด้วยเอาดิเอากลับลูกตุ๊ด นี่ไงกลับบ่อยจริงด้วยปล่อยสองลูกเลยทีม ช่วยกันเอาหลับขา กูได้ตายอีกแล้วแน่เลย กลับเร็ว เพื่อนเอาไปเคลียร์คีบหน่อย ยื้อเวลาให้ฉันหน่อย เข้าไปเลยเคลียร์ creep พีชีพตายตูมไฮไลท์โอ้เย่หายไปไหนกันหมดวะทีม
โอ้มึงโคตรเยี่ยมเลยไอ้เหี้ยมึงเยี่ยมเลย
แม่งเอ้ยหลายตาละไอ้โบดาวโบโบเลยโอ้เดอะแฟตเล่นดีคนนี้เล่นดีมากโอเคปิดคลิปไม่ไงดีไหม
ฉันอยู่ตรงนี้
เฮ้ย ให้มาชวนกูเล่นเอาตกลงดี นี่ไง ได้เวลาไปเอาดาวคืนแล้วเว้ย โอเคผมว่าตอนนี้น่าจะเล่นง่ายหน่อยนะผมก็จะทำคลิปแบบมีสาระสักนิดนึงนะ ก็ว่าตอนนี้นะครับเราจะมายืนชนกับฟลอเรนติโนนะ ซึ่งจะบอกไว้ก่อนนะครับสำหรับ Allain ที่จะเจอฟลอเรนติโนนี่คือ เราสามารถแบบเล่นกับเขาได้ตั้งแต่ต้นเกมเลยนะ จริงๆเขาเวล2อะไรเราก็เล่นกับเขาได้นะอันนี้ คือแล้วแต่คนนะครับผม ถ้าเจอฟลอเรนติโนที่แบบยังไม่เก่งเท่าไหร่แล้วก็ตั้งแต่ต้นเกมได้เลยนะครับ แต่แนะนำนะครับตอนเขาเวล2นี่ก็ถอยห่างออกมาหน่อยนะครับเพราะว่า ส่วนใหญ่เขาก็เล่นเก่งเล่นเป็นกันหมดแล้วนะครับอย่าไปยุ่งกับเขานะเวล2รอ เราจะสู้กับเขาได้ตอนไหนเราก็ รอมีของ damage เพียงพออ่ะเราก็จะสู้เขาได้นะครับ สู้เขาได้บ้างอ่ะ เอาจริงๆนะก็คือตอนนี้เนี่ยคือเขาเคลียร์ creep ก็ปล่อยเขาไปนะ โอ้แย่แล้ว ฮะ อุ้ย ไม่ตายหรอกนะ โอเคนี่ก็คือเหตุผลที่ผมไม่อยากให้ไป trade ตอนต้นเกมแบบนี้นะเพราะมันจะเป็นแบบนี้นั่นเอง เฮ้ยแย่แล้วเพื่อน นะฮะช่วงต้นเกมเราก็ไปช่วยเพื่อนเอานะ เราก็เคลียร์ creep ฟาร์มชิวๆไปนะครับผมอย่าไป ยุ่งกับเขานะ เพราะเรายุ่งไม่ได้อยู่แล้วมันจะแรงมากเนี่ยอย่างเงี้ยคือเรา ไม่เข้าจะดีกว่านะครับเพราะว่า damage เราไม่พอนะเราค่อนข้างเบานะต้นเกมอย่าไปยุ่งกับเขานะครับสำหรับฟลอเรนติโน นี่เราดักพุ่มแย่แล้วเราขาว่าวหนีออกมาเลย เราเล่นพลาดแล้วเราก็ถอยออกมาเนาะต้นเกมอย่าไปฝืนบวกนะไม่งั้นเราจะตาย ช็อตนี้ก็บวกดักพุ่ม ดักพุ่มก็พอทำได้แต่ว่าอย่าล็อกขาพลาดนะครับ ตายนี่ อ่าฮ่าได้ด้วย1 kill เสียคนมักจะเสียป้อมนี่ไง Allain เป็นพิษร้ายต่อป้อมของคุณ โอ้ยชิวเพื่อนเล่นดีมากตอนนี้ไม่เหมือนตาที่แล้วเลยนี่ triple kill ป่าเราค่อนข้างเล่นดีมาก ช็อตนี้มันเราจะอยู่กลางวงล้อมใช่ไหม1 2 3 4ตัวออกมาเลยครับ ออกมาเพื่อนช่วยหน่อยเรียบร้อย เราไม่มีรอกขาเราอย่าเข้านะ โอ้เพื่อน โอ้เพื่อน บวกเลยไหม บวกเลยไหมฮะ เนี่ยเราเล่นยังไงก็ได้ เราเล่นโยนๆไปเลยนี่ เพื่อนเราแบก นี่ไง นี่ นี่ ตาย เยี่ยมเลย เอาป้อมมัน เดี๋ยวเล่นบนให้เพื่อน ตอนนี้ฟลอเรนสู้เราไม่ได้ขาดๆแล้วนะ ของเรานำมากแล้ว นี่ไง หาเรื่อง นี่ไง ลงแขกเข้าไป ฮู้ เพื่อนแบกสบายจริง จบได้เลย จบ จบ เอ้ย ได้ดาวคืน โอ้โห เยี่ยมเลย เอาละ ถ้าคลิปหน้านะ จะเจออะไรที่แม่งหนุกๆอีก ก็จะเอามาลงแบบนี้นะ หรือใครอยากให้ทำตัวอะไร อยากให้ทำไอ้พลังแฝงพลิกโลกอีกอะไรยังไงก็คอมเมนต์มากันได้นะครับผม ก็หลังจากนี้นะครับผมก็จะกดต่อกับเขาเนาะ แล้วก็คลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปนั้นก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับผม
ไว้เจอกันคลิปหน้า